เขาส่งจุ๊บให้กันไหมอ่ะทุกคน หรือยังไง โอ้ อะไรก่อน ตอนจบอ่ะ พอจะวางอ่ะ ปายทำปากจูให้นุกใช่ไหม อุ้ยใช้คำว่าปากจูเขาส่งจุ๊บให้กันไหม หรือยังไง พวกเราดูไม่ผิดใช่ไหมทุกคน โอ้ อะไรก่อน มันก็เกินไปนะ แต่แม่ชอบ คือเนาะ จ้า เอ็นดูคิดว่าตาวิเศษไม่เห็นใช่ไหม ตาวิเศษเห็นนะ เขาร้องเพลงจีบกันด้วยนะทุกคน ธนดลเคยพูดอะว่าเพลงเนี้ยเอาไว้จีบสาว แล้วเพลงเนี้ยปายชอบ คือมันมีตำนานน่ะ อืม มันมีตำนาน ก็เลยมิน่าล่ะ เขาถึงเขินไงทุกคน ไปไปโอดิโอถึงเขิน เขาถึงมีพิรุธ อ๋อ มันมีประวัติ ร้องจีบกันไง เป็นไงล่ะ ตุยเลยไหมล่ะพวกเรา แอกปั่นมันตุยแล้วมั้งป่านเนี้ย ล่าสุดนะทุกคนมีดราม่าปลากระป๋องมาอีกด้วยมันมีคนว่าน้องนุกเนาะ น้องนุกสวนเลยค่ะไม่ยั้ง เอาสิ ชอบเวอร์ชันนี้มาก แต่ชอบนะทำปากจูเนี่ย เขาส่งจุ๊บให้กันไหมอะทุกคน ดูสิ
เนี่ยกูโดนแก้วก่อน ช่วยด้วย ไม่ไม่ไม่เจ็บ
เอาดีๆเอาดีๆหน่อย เดี๋ยวเอาดีๆเลยอีหล่ะ อีหล่ะไอ้พูดก่อนเลยไอ้บอกก่อนเลยไอ้บอกก่อน รักทุกคนนะครับ รู้ไหมจะสู้ รู้ไหมจะสู้ มาแล้ว เอาเอาจากเพลงมา รู้ไหมจะสุด มาแล้ว โอ้โหไปไป เดี๋ยวมา เออเออขออย่างที่ก่อน รู้ไหมจะสุด เหมือนกันอยู่บนฟ้า ที่ฉันเฝ้ามองทุกวัน ได้แค่ความฝัน แต่นั้นก็สุขแล้วเรา ฉัน จะคือฉัน ส่วนตัวฉันแค่เพียงน้ำเงา ไม่มีพี่น้องจากกันไปไกลก็พอ มาไปแล้ว เอาเอาจะเพลงมา กูจะกันแต่เมื่อการกูใส่ดิ เออมึงบอกแล้วมึงบอกแล้วออกบัตรมาลองเพลงให้ฟังเลยแต่เนี่ย
เอ่อเป็นเพลงที่นุกเอาไว้จีบสาวนะเพลงเนี้ยจริงๆนุกไว้จีบสาวเพลงเนี้ยแล้วทีนี้ช่วงช่วงมาอยู่กับไปแล้ว นุกไม่รู้แล้วเวลานุกแบบ นางเหรียญน้ำปลายหรือนางแบบเสวนาพาที่กับมูในกรุงสิไปมันก็จะชอบบอกให้นุกร้องเพลงนี้แหละน้ำนองอ่อนจันทร์ขึ้นมาตลอดเลย แล้วแล้วนุกช่วงหลังๆมานุกร้องเพลงนี้นุกนุกนุกเอ่อรู้สึกว่านุกรู้สึกว่า มันหน้าปลายมันลอยเข้ามาในหัวไหม ลองฟังดูนะ
ไม่จะสุข
อยู่เธอคือฉัน ส่วนตัวฉันแค่เพียงน้ำเงา ไม่มีพี่น้องจากกันไปไกลก็พอ
มาไปแล้ว
เออ มอบให้ใครอ่ะ เขินจริงจัง